ของตอนนี้รอการผลิต เสร็จแล้วก็แพ็คสู่ ลังนะครับ แล้วก็ใส่คอนเทนเนอร์ไปนะครับ อันนี้ คือเครื่องบดนะครับ เครื่องบดกาแฟที่ใช้ ในตลาด บ้านเราค่อนข้างเยอะครับ
这个出了很多伽利莱欧。
อันนี้คือสายพาน การ ผลิตเครื่องบดนะครับ จะถ่ายให้ไปดูเรื่อยๆนะครับ เยอะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีครับที่ได้มาเยี่ยม ชมโรงงาน ที่เป็นหลังคา โลกแห่งการผลิต เครื่องบดกาแฟ